สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านแล้วด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ ในคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงนะคะ หนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ ในสิ่งที่เราจะมาเล่าข่าวนะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ขอเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้คนไทยทุกคนรู้จักกันดีนะคะ เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ก็คือมีนะคะ ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ มีตากับยายอยู่ด้วยกันเนาะนะคะ ในสวนนะคะ ก็คือเป็นบ้านที่อยู่ตามทุ่งนาของตัวเองเนี่ยค่ะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงห่านนี่แหละค่ะ ไว้ทำมาหากิน เลี้ยงอาชีพของตัวเองทำไร่ทำนานี่แหละค่ะเนาะ ก็จะมีห่านตัวหนึ่งนะคะ เวลาออกลูกมาเนี่ย ออกไข่มาเนี่ยค่ะ ไข่ก็จะเป็นทองคำนะคะ พอยายเข้าไปเก็บไข่ ก็ไปเจอไข่ทองคำในรังของที่ห่านวางไข่นี่แหละค่ะ ก็เอาทองคำออกมา และก็ไปขาย จะเป็นอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ ทุกๆวันก็จะได้ทองคำนี่แหละค่ะ เป็นไข่ออกมาจากเล้าเป็ดของตัวเอง เล้าห่านของตัวเองนี่แหละค่ะ จูมาวันหนึ่งความโลภมันเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นในใจสองตายาย ก็ปรึกษากันว่า ไข่ห่านเนี่ยมันออกไข่วันละฟองวันละฟอง มันไม่ทันใจอ่ะ ก็อยากจะได้นะคะ ทองคำเยอะๆ ก็เลยปรึกษากันว่าเราจับห่านตัวนี้นะคะ มาผ่าท้องออกไหม เราจะได้เอาไข่ที่มันอยู่ในท้องนะออกมาเยอะๆ เพราะความโลภสองตายายก็ตกลงกันว่าโอเค ก็จับห่านตัวนั้นมานะคะฆ่าและแหวกท้องมันออกมา เพื่อที่จะเอาทองคำในท้องห่านนะปรากฏว่าในท้องห่านไม่มีทองคำเลย แม้แต่ไข่ที่อยู่ในท้องก็ไม่เป็นทองคำนั่นนะคะ ก็คือมานึกเสียดายทีหลัง การที่เราจะเก็บไข่ทองคำเนี่ย ทุกๆวันเรายังสามารถที่จะเอาไข่นั้นที่เป็นทองคำนั้นไปค้าให้ได้เงินกลับมาเป็นของตัวเองนะคะ แต่เมื่อห่านตัวนี้ตายไปแล้ว แทนที่จะได้ทองคำในทุกๆเช้ากลับไม่ได้อะไรเลย เสียทั้งทองคำเสียทั้งห่านตัวนั้นไป ก็นี่แหละค่ะ ก็คือความโลภของคนไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ ถ้ายังตัดกิเลสกันไม่ได้ ความโลภมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ในใจตลอดนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้จักคำว่าพอเพียงในสิ่งที่มี เมื่อนั้นล่ะค่ะ ความโลภในใจก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนวันนี้ก็จะเล่าถึงหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงนะคะ วันเมื่อวานไปฟังมานะคะ ก็คือว่าให้ลุงว่าให้ป้าสารพัดอย่างนะคะ เกี่ยวกับการที่ลุงใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ ไหนจะซื้อนะคะ เอาไปซื้ออะไรที่มันไม่มีประโยชน์ ไปกินร้านอาหารแพงๆคาบละหมื่นที่เขาพูดถึงกันนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเจ ไปฟังมาเนาะ ก็คือว่าในทางลบสารพัดที่จะว่าให้ลุงกับป้านั่นแหละค่ะ คือใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่มีประโยชน์นะคะ อยากถอยรถนะคะ ก็ถอยรถราคาแพง อะไรของเขาเขาก็ว่าไปเนาะว่าลุงใช้เงินฟุ่มเฟือยทุกอย่างนั่นแหละค่ะ คือไม่ดีไม่ดีอะไรก็ไม่ดี พอวันนี้มาพูด เอ้า ก็ซื้อที่ก็ยังได้ที่เป็นของตัวเองเมื่อวานนี้บอกว่าซื้อที่ไร้สาระอะไรของเขา เขาก็ว่าไปเนาะนะคะ คือ มายเลิฟเจจำคำพูดเขาได้ไม่หมดหรอก แต่ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะว่าลุงฟุ่มเฟือยในการใช้จ่ายเงิน แทนที่จะเก็บเงินในส่วนนั้น เก็บเงินที่จะไปซื้อรถก็มีเงินเก็บ เงินที่จะไปซื้อที่ไม่ต้องไปซื้อที่ก็มีเงินเก็บอะไรของเขานะคะ ที่เขาว่าเมื่อวานนะคะ แต่พอมาวันนี้บอกว่าไปซื้อที่ก็ได้ที่เป็นของตัวเอง มายเลิฟเจเจ จะพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะว่า เอ้านะคะ เมื่อวานนี้ก็คือลงได้แค่คลิปเดียวคือง่วงนะคะ ไม่สบายด้วย วันนี้ก็ยังไม่สบายอยู่เจ็บคอเป็นหวัดอยู่ แต่ก็อยากจะมาทักทายนะคะ ทุกๆคนเนาะ ถ้าพูดอะไรแล้ว มันมีเสียงอะไรที่มันในนี้ก็ต้องขอโทษนะคะ ก็พอมาวันนี้ก็บอกถ้าซื้อที่ก็ยังได้ที่ ก็ถูกต้องนะคะ เขาซื้อรถเขาก็ได้รถนะคะ ในการที่จะขับไปไหนมาไหนมันสะดวกสบายใช่ไหมคะทุกคน เมื่อเรามีโอกาสก็อยากจะพัฒนาตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ อันนี้คือเราเข้าใจทุกคนนะคะ แล้วซื้อที่นะคะ เขาเสียไปกับที่ ที่ตรงนั้นก็เป็นเงินเก็บของเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือที่เราซื้อที่มันไม่เสียหายอะไรค่ะ วันอนาคตข้างหน้าที่ตรงนั้นมันอาจจะแพงขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเก็บเงินสดไว้ ถ้าคนเก็บเงินสดไว้ ถ้าไม่รู้จักใช้เงินสดนั้นมันก็หมดไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเราซื้อที่นะคะ ที่ตรงนั้นมันก็ยังคงเป็นที่ของเราใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ อันนี้มัน มายเลิฟเจเจ ชื่นชอบด้วยซ้ำไปนะคะ การที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยเงินสดที่ได้มาเนี่ย แต่เราต้องได้มาโดยสุจริตนั่นแหละค่ะ ก็ลุงขายผลิตภัณฑ์ เขาก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะทุกคน เพราะ FC สนับสนุนเขาก็ต้องได้เงินส่วนนั้นน่ะ ไปซื้อที่ทางทำมาหากินนะคะ เขาก็ต้องมีที่ของเขาเป็นของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เราสนับสนุนด้วยซ้ำไปนะคะ เมื่อเรามีที่เยอะนะคะ เราก็ปรับปรุงพื้นที่ของเรา การที่เราจะสร้างนะคะ ทุบตรงนั้นทุบตรงนี้เราอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นคือความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ลุงเขาก็อาจจะปรับปรุงตรงนี้ของเขาว่า ตรงนี้มันอะไรไม่ดีเขาก็จะเปลี่ยนแปลงมันก็คือเงินของเขา เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้อยู่แล้วว่า อย่าไปทำนะทำแล้วอย่าทุบนะ อันนี้มันไม่ได้หรอกค่ะ คือความคิดของใครของมันเนาะลุงเขาก็อยากจะปรับปรุงของเขาอยากจะต่อเติมบ้านเขาเมื่อเขาหารายได้ได้เขาอยากจะทำของเขาก็เรื่องของเขานะคะ เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเงินส่วนนี้จะต้องเก็บเป็นค่าทนายหรือเปล่า คนเราเมื่อ มันต้องรู้จักแบ่งปันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งไหนที่เราจะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการ จ้างทนาย สิ่งไหนที่เราจะใช้จ่ายในการต่อเติมบ้านของเรา สิ่งไหนที่เราจะใช้จ่ายในการต่อเติม พื้นที่รอบองค์พ่อปู่ปริจิตรหรือนะคะนาคบริวารเราก็เก็บเงินอีกส่วนหนึ่งไว้ตรงนั้น เราต้องรู้กำลังของเราอยู่แล้วว่ากำลังของเรามีพอที่จะสร้างไหม เมื่อเราเห็นเขาสร้างก็แสดงว่าเขามีกำลังที่จะสร้างเขาจึงสร้าง นะคะ จากการขายผลิตภัณฑ์ของเขานั่นแหละค่ะ อันนี้ เราก็เลยออกมาพูดเนาะว่าสิ่งที่ลุงทำก็คือเขาคงมั่นใจอยู่แล้วอะว่าเขามีงบเท่านี้ สามารถทำตรงนี้ได้เขาจึงทำใช่ไหมคะทุกคน ถ้าคนเราไม่สามารถที่จะทำตรงนี้ มีหรือจะมานั่งคิดว่าฉันจะทำตรงนั้น ฉันจะต่อเติมบ้านตรงนี้ ฉันจะทำพญานาคเพิ่ม ถ้าคนเรามันงบไม่พอ มันก็คงไม่ทำสิ่งนั้นเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน มันต้องมีกำลังเหมือนทุกครั้งที่ มายเลิฟเจเจ บอกนะคะ ถ้าเรามีกำลังนะคะ เราอยากจะสนับสนุนหรือทำบุญที่ไหน เราทำไปตามกำลังของเราค่ะ FC ลุงป้ามีกำลังที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าก็สนับสนุนไปค่ะ เพราะนั่นคือกำลังของแต่ละคน ใครไม่มีก็แค่เข้าไปดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงป้า โดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราทุกคนจะไปสนับสนุนป้าตรงนั้น ใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น FC ลุงป้า ไม่จำเป็นว่าฉันไม่มีนะ แต่อยากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้า ไปกู้เงินมาก่อนที่ส่วนนี้ และฉันจะทำงานใช้หนี้เงินส่วนนี้ ฉันจะไปสนับสนุน ลุงป้าในการซื้อผลิตภัณฑ์ มันก็ไม่ถูกต้อง เพราะนั่นมันคือการที่เบียดเบียนตัวเองลำบากตัวเองอีก ใช่ไหมคะทุกคน มายเลิฟเจเจถึงพูดเสมอ คนที่ทำบุญหรือคนที่ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ซื้อของต่างๆ เราต้องรู้จักว่ากำลังของเราว่าเรามีกำลังหรือเปล่า เหมือนการซื้อสติกเกอร์เหมือนกันเนี่ย ถ้าเรามีกำลังเราพอซื้อได้ เราต้องรู้ limit ของเราว่าเรามีกำลังเท่าไหร่ที่จะสนับสนุนสติกเกอร์ให้แต่ละคน แล้วใครที่เขาสนับสนุนสติกเกอร์ให้แต่ละช่อง นั่นคือน้ำใจของเขาแต่ละคนที่เขาอยากจะทำ เขาจะให้ใครคือสิทธิ์ของเขา เราไม่สามารถไปห้ามเขาได้หรอกว่า อย่าไปให้คนนั้น อย่าไปให้คนนี้นะ คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี อย่าไปให้นะ เราไม่สามารถไปห้าม เจ้าของสติกเกอร์ได้ว่าเขาอยากจะให้ใคร เพราะนั่นคือตัวตนของแต่ละคนที่เขาอยากสนับสนุนของใคร ช่องไหนคือเรื่องของเขา เขาพอใจจะให้เราไม่ไปนะคะ ห้ามใครได้นะคะ อันนี้คือ มายเลิฟเจเจ พูดถึงส่วนรวม ก็คือสิ่งที่เรามองเห็นแล้วว่าลุงป้าเขาทำอะไร เขาต้องคิดแล้วว่าเขามีงบเท่าไหร่ เขาจึงอยากจะทำ เขามีงบเท่านี้ เขาอยากจะทำเท่านี้ เขาก็ต้องเข้าใจแล้วว่า YouTube ที่เขาทำอยู่น่ะ มันมีรายได้เข้ามาประมาณนี้ ขายผลิตภัณฑ์มีรายได้เข้ามาประมาณนี้ เขาต้องแยกแยะได้ว่าเงินของเขาจะทำส่วนไหนนะคะ อันนี้เราไม่ไปเข้าก่ายอยู่แล้ว ก็คือคุณมีเงินคุณทำของคุณไป เหมือนที่หนุ่มจินตนาการ มีเงินก็สร้างของตัวเองไปนะ อยากจะสร้างตรงไหนในที่ของตัวเองก็สร้างไป ถ้าสร้างแล้วมันไม่ผิดกฎหมายนะ แต่ถ้าสร้างแล้วมันผิดกฎหมาย ก็อย่าไปสร้าง เห็นไหมคะ คิดง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ เมื่อเขามีโอกาสเขาอยากจะสร้างตรงไหนให้เขาสร้างนะคะ นั่นมันคือพื้นที่ของเขานะคะ ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะเนาะ สำหรับสิ่งที่เราไปฟังมานะคะ ส่วนตัวก็นะคะ คือเรามั่นใจในจุดไหนนะคะ เราก็สนับสนุนจุดนั้น ยืนอยู่จุดนั้นนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็อยากให้ FC ลุงป้าทุกคนค่ะ รักสามัคคีกันนะคะ อย่าทะเลาะหรือด่าทอแตกแยกกันเลยค่ะ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองนะคะ เมื่อเรานะคะ อยู่จุดจุดเดียวกันเนี่ยค่ะ คือมุ่งไปตรงวันที่ 31 นี่แหละค่ะ ว่าคดีมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็ติดตามกันต่อไปนะคะ เชื่อว่าการที่เราติดตามเนี่ยในคดีของลุงป้าเนี่ย ยังไงเราก็สามารถพูดคุยทักทาย FC ของลุงป้าได้ทุกช่องอยู่แล้วนะคะ แล้วเราพูดถึงกันและกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแตกแยกกันนะคะ ข่าวคราวเนี้ยมันก็จะมีแต่เรื่องแตกแยกกันนะคะ มันไม่มีการสามัคคีกันเกิดขึ้น มายเลิฟเจเจ ก็ไม่สามารถบอกใครได้แหละเนาะนะคะ ก็คือความคิด มายเลิฟเจเจ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่อยากทะเลาะกับใคร ไม่อยากวุ่นวายกับใครนะคะ เรามาจุดนี้ก็คือจุดที่ว่าลุงไม่สามารถที่จะทำน้องได้นะคะ ก็ออกมาปกป้องนะคะ ส่วนใครจะทะเลาะกับใครนะคะ เราไม่เอาตัวเราเข้าไปยุ่ง เพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวของเราเข้าไปยุ่ง มันก็คือปัญหาของเรา เพราะเราไปทะเลาะกับคนโน้น ไปทะเลาะกับคนนี้ เขาก็ต้องทะเลาะกลับมา เมื่อไหร่ที่เราไม่อยากจะทะเลาะกับใคร ก็แค่อยู่เฉยๆ ให้กำลังใจทุกคน ใครอยากทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ทะเลาะไปนะคะ แต่กำลังใจคือมอบให้อยู่แล้ว เพราะว่าเรามาในสายเดียวกันนะคะ มาติดตามเรื่องเรื่องเดียวกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน สิ่งไหนทำดีเราว่าดีนะคะ สิ่งไหนไม่ดี เราตัดสินใจเองได้ ว่าเราจะเอามาปฏิบัติ หรือเราจะปล่อยวางตรงนั้นไปนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ฝากทุกคนนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะ และก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะ แล้วฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดิพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ